โรงเรียนบ้านวังตาท้าว สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต สาม เป็นโรงเรียนขนาดกลาง ตั้งอยู่บ้านวังตาท้าว เลขที่ เก้าสิบสาม หมู่ สาม ตำบลนายางกลัก อำเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมิ ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด นับถึงปีปัจจุบันอายุ สี่สิบเจ็ด ปี โรงเรียนบ้านวังตาท้าวมีเขตบริการทั้งหมด สาม หมู่บ้าน หนึ่ง บ้านวังตาท้าว สอง บ้านโนนจำปา สาม บ้านหนองลัง สีประจำโรงเรียน สีเหลืองแดง สีเหลืองหมายถึงคุณธรรม สีแดงหมายถึงคุณภาพ คำขวัญโรงเรียน สามัคคี มีวินัย ใฝ่พัฒนา ปรัชญาโรงเรียน สุขาสังคสะสามัคคี ความพร้อมเพรียงของหมู่คณะนำสุขมาให้ จำนวนนักเรียน ชั้นอนุบาลศึกษาจำนวน สามสิบสี่ คน ชั้นประถมศึกษาจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คน และชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน สี่สิบห้า คน รวมเป็น สองร้อยสี่ คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบเก้า คน โรงเรียนจัดการเรียนการสอนภายใต้การบริหารของนายสายัณห์ ขอพันดุง ด้านการเรียนการสอน มีการจัดหลักสูตรการเรียนการสอนที่ยืดหยุ่น ตอบสนองความต้องการความสนใจของผู้เรียนเป็นสำคัญ โรงเรียนบ้านวังตาท้าวมุ่งเน้นผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้ คิดเลขเป็น มีคุณธรรมจริยธรรมที่ดีงาม มีพื้นฐานทักษะการใช้คอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีสารสนเทศ และจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมทักษะอาชีพให้แก่ผู้เรียน ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โรงเรียนได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอนรูปแบบออนแฮนด์ โดยเรียนรู้ที่บ้าน ซึ่งครูจัดทำเอกสารใบงานให้กับนักเรียน และรูปแบบออนไลน์ โดยเรียนรู้ผ่านตัวกลางที่เป็นสื่อเทคโนโลยี ในก้าวต่อไป โรงเรียนบ้านวังตาท้าว ยังคงมุ่งมั่นพัฒนานักเรียน ร่วมกับภาคีทุกเครือข่าย เพื่อพัฒนาให้นักเรียนเป็นคนเก่ง ดี มีสุข ตามนโยบาย คุณธรรมนำคุณภาพ บนวิถีพอเพียง ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมและร่วมนิเทศโรงเรียนบ้านวังตาท้าวของเราไว้ ณ โอกาสนี้ค่ะ